สวัสดีพี่น้องมื้อนี้วันที่สี่สิงหา สามีสามีที่ เห็นเห็นคนขยันเห็นคนขยันก็เลย สิพามาเบิ่งพี่น้องสิพามาเบิ่ง พามาเบิ่ง ที่กัดอยู่ที่หัวนุ่นเปื่อยเขาหานี่
เขามาในเด้เขาไปในมันเสียเด้
ก็ ก็ เมื่อพอคนขยัน เมื่อพอคนขยันครับมาเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นเฮ็ดหยัง โอ้ ครับเพิ่นกำลังกำลังอันปล่อยเป็ด ปล่อยบ่ โอเคโอเคปล่อยปล่อย ปล่อยเป็ด การเลี้ยงเป็ดไหมพี่น้องการเลี้ยงเป็ดการเลี้ยงเป็ดในในที่จำกัด ในแค่ไอ พื้นที่แค่ ประมาณ ประมาณจักสองไร่สองงานนะสองงาน ประมาณสองงาน ที่ในบ้าน ที่ในเฮือน ที่ในเฮือนอันนี้เป็น อันนี้เป็นเป็ดไข่พี่น้องเป็นเป็ดไข่
ใครอยู่ห้องไม่
โอ้ เพิ่นพอพอประยุนเพิ่น เป็นคนที่ บ่แข็งแรงดอก เออเพิ่นก็ได้เฮ็ด เป็ด
เหมือนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เบิ่งเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องพี่โอ้ยเป็ด เป็ดน้อยเป็ดน้อยก็มี โอ้ไข่ไข่ไข่พี่น้องไข่ ไข่ไข่ไข่หลายไข่หลาย มาดิขอถามพอประยุทธ์นี่นี่มันไข่มือละเท่าไหร่นี่ประมาณ
เดี๋ยวนี้มันใครอยู่สองแผงกว่า
อ๋อสองแสนกว่า
มันลงอะไรแล้วมันขนล้น
บ่
มันหันมันใครสามแผงกว่าคนแล้วเหยียบเต็มเหยียบครบตัว
อืม เอ๊ะ คือคือจังไหนจังอยากมาเลี้ยงเป็ดในในเฮือนนี่
มันบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
อ๋อ
หารายได้พิเศษตัว
เออ
<laughs> ว่าได้ซื้ออยู่ซื้ออยากเลยจ้ะ
เออ
อยู่ซื้อมันก็บ่มีรายได้
เอาเราเป็นหยังนี่เป็นหยังครับนี่เที่ยวเขาเป็นหยังเข้าพิการแนวใดนี่
เอ้นี่มัน
หมายถึง
อุบัติเหตุตั้งแต่ขายของร้านค้าพุ่นล่ะบันไดฟ้าลง
โอ้
สิเมียนของก็เสื้อมันเอาบันไดไกลบันไดมันมืนมันไหล
บ่
เลยลงก้นกระแทกกับพื้นทั้งหมดเลยเสียหลักเลย
อืมเดี๋ยวนี้จักปีแล้ว
สิบสองปีเนาะเฮานี่ สิบสองปีนี่ล่ะ
สองปีแล้ว อันนี้อันนี้สามีอยากให้เห็นว่า แม้แต่คนบ่สมบูรณ์นี่ บ่สมบูรณ์นี่เพิ่นก็ยัง เพิ่นก็ยังเฮ็ด หาแนวเฮ็ดนี่พี่น้องหาแนวเฮ็ด ใครใครใครป้าโถ่ หลาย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 
รุดแล้ว รุดแล้วสายรุดแล้ว
เออ เอ้หลาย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  หลายพี่น้องหลาย ไข่บักหลายเลยพี่น้อง ทางนั้นเป็นไก่บ้านบ่ ไก่บ้านอันนี้เป็นเป็ด เป็ด
ปักกิ่ง
เป็ดไอ้เป็ดสีขาวๆนี่เป็ดปักกิ่งนี่
ปักกิ่ง
เคยเลี้ยงหลายเที่ยวไปนี่
มันก็ทดสอบบ้างอันนี้ได้กี่เลี้ยงแล้วบาลี
อ๋อ บ่
เออแล้วบัดเดียวคนถามหาเป็ดปักกิ่งเรียกปักกิ่งมาเลี้ยง
บ่ อ๋อจักเดือนมันได้ขายนี่
ปักกิ่งนี่มันประมาณสี่เดือนก็จะว่าแตบาลีนี่สามสามเดือนก็จับได้แล้ว
อ๋อ
สองเดือนสามเดือนจับแล้วบาลี
ไม่ ได้มือละหลายบาทอยู่ตัวนี่
อืม
อ๋อวิธีเลี้ยงแบบประหยัดประหยัดเฮ็ดแบบใดนี่
ประหยัดก็คือเดี๋ยวนี้ใส่กล้วยแล้วเป็นไงครับ
ว้ายไป
ฟักผสมกับห้ำ
อืมครับพี่น้องนี่ บ่ต้องไป ซีเรียสกับชีวิตเด้อพี่น้องเด้อแม้แต่พอประยุนเนี่ยขนาดบ่สมบูรณ์นี่ เรายังเฮ็ดได้บักหลายเด้พี่น้องได้บักหลายถือมือละหลายบาทเด้อพี่น้องถือมือละหลายบาทอยู่ที่ก็จำกัดอยู่ประมาณงานหรือสองงานนี่ล่ะ
อืม อยู่อะไรดอก
อ่าก็สามารถเฮ็ดได้พี่น้องป้าโถเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ่อเนี่ยรายได้ก็ประมาณมื้อละ
สองร้อยกว่าบาท
เออสองสามร้อยบาทเออ ดีดีดีสุดยอด พี่น้องอยากอยากศึกษาอยากเรียนรู้เฮ็ดแบบ รายได้ในหมู่บ้านในใดในเฮือนเจ้าของหน่อยๆก็ลอง ลองมาศึกษาเบิ่งเด้อลองมาศึกษาเบิ่งก็ได้ว่าเป็นหยังพอประยุทธ์ให้คำแนะนำได้อยู่ตัว
ได้
โอเคโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ละ เดี๋ยวมือรุ่นจะสิมาเบิ่งว่าเป็ดมือรุ่นจะใหญ่ประมาณใดแบบใด
นี่
อ่าสำหรับคลิปนี้
มาเบิ่ง
ก็ไว้แค่นี้
ท่านพ่อเดือนนี่เพียรหน่อยสักหน่อยมันก็เลิกเลยสองสามอาทิตย์ของเฮานี่
โอ้สองสามอาทิตย์
อืม
ก็ สำหรับ การเลี้ยงเป็ดในในในที่จำกัดของพอประยุนก็ คงจะ มีแค่นี้เดี๋ยวจึงมาเบิ่งกันใหม่อีก สวัสดีครับผม
หลับรุ่นยังไหม